ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เพวิต้าแฟรี่ นะคะ คลิปนี้แอดหลิวจะพาทุกคนมาล้วงลูกชูก้ากัน แต่ก่อนที่จะไปล้วงชูก้า พวกเราจะต้องมีเทคนิคกันสักก่อนนะคะ ไม่ใช่ทำสุ่มสี่สุ่มห้า เพราะไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะโดนน้องกัดเข้าได้นะคะ ถ้าเราพร้อมกันแล้ว พวกเราก็ไปดูกันเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง เพวิต้าแฟรี่ ให้ด้วยนะคะ งั้นแอดจะขอเริ่มจากขั้นตอนแรกกันก่อนเลยดีกว่า หนึ่ง ความรู้เบื้องต้นของแม่ชูก้าแน่นอนว่าทุกคนที่เลี้ยงเจ้าน้องชูก้าอยู่แล้วนั้น จะรู้เลยว่าชูก้าเพศเมียนั้นจะมีกระเป๋าหน้าท้องที่คล้ายจิงโจ้เลยค่ะ ดูแบบนี้ก็แอบคล้ายพุงน้องเขานะคะแต่ทว่าชูก้าตัวผู้นะคะ จะไม่มีกระเป๋าหน้าท้องเลยค่ะ ซึ่งเมื่อน้องท้องแล้ว ท้องน้องเนี่ยจะตุงๆ แม่ชูก้าตัวนี้นะคะ ชื่อว่าน้องวินนี่ น้องเป็นสีลูซิติกนะคะ คลิปนี้ลูกชูก้าจะออกตัวแดงๆเล็กๆอยู่เลยนะคะ ดูสิคะทุกคน ตัวเล็กน่ารักมากๆ ซึ่งนี่ก็คือคอกที่สองของน้องเขานะคะ เนื่องจากว่าคอกแรกเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จนั่นเอง เดี๋ยวแอนนะคะ จะให้น้องลองเลี้ยงเจ้าหนูชูก้าสองตัวนี้ไปก่อนแนะนำเลยนะคะว่าแม่ชูก้าทุกตัวเนี่ยคือห่วงลูกหนักมาก ไม่แนะนำนะคะเจ้าของทุกคนที่มือใหม่ อย่าเอามือเข้าไปแหย่แม่น้องโดยเด็ดขาด และห้ามใช้มือของตนเอง จับเด็กๆออกมานะคะทุกคน เพราะว่านอกจากอันตรายแล้ว ยังเสี่ยงกับลูกชูก้าที่สัมผัสโดนมือเรา เวลาแม่น้องมาดมจะมีกลิ่นอื่น อาจจะลืมลูกตัวเองได้นะคะ จนแม่ชูก้าเนี่ยอาจจะไม่รับน้องเลยก็เป็นได้สอง เทคนิคดูลูกชูก้าน้อย ซึ่งแอนนะคะจะคอยย้ำเสมอว่าต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะ อย่างแรกก็คือเราจะต้องเรียกแม่ชูก้าก่อน ค่อยๆลูบตัวน้องเขา แม่น้องเนี่ยก็จะให้เราเห็นแลมๆนะคะ ว่าเด็กๆเนี่ยอยู่ตรงนี้ แต่ผู้เลี้ยงนะคะก็จะต้องหมั่นดูอาการของแม่น้องชูก้าด้วยนะ ถ้าสังเกตว่ามีอาการแบบนี้ แม่น้องเขาโอบลูกแบบนี้แล้ว แน่นอนว่าแม่เขาห่วงลูกแน่ๆซึ่งแอนนะคะก็เลยใช้วิธีนี้ ลองสะกิดน้องอีกหนึ่งรอบ และเอาขนมสุดโปรดมาให้ นี่ก็คือผลลัพธ์นะคะทุกคน น้องให้ดูเด็กๆแบบเต็มที่เลย เนี่ยก็แปลว่าเริ่มเชื่อใจเรามากขึ้นแล้ว ดูสิคะ น้องๆน่ารักมากเลย ขนยังไม่ขึ้นเลยนะคะ ตาก็ยังไม่ลืม น่ารักจริงๆ สาม เอาใจแม่ชูก้า และแน่นอนนะคะ ถ้าเราอยากได้ลูกเสือก็ต้องเข้าถ้ำเสือ แอดเลยเน้นวิธีการเอาใจ เพื่อให้แม่น้องใจอ่อนมากขึ้นไปอีก ด้วยแอดนะคะ จะให้เป็นอย่างเช่นพวก นมชูก้าไว้บำรุง ทั้งมีผลไม้รสหวานด้วยนะคะ แต่จะให้สลับกันอย่างเช่น แอปเปิลแดง ห้ามให้สีเขียวนะคะทุกคน เพราะว่าบางลูกเนี่ยมันเปรี้ยวมากเลยนะ และแอดก็ให้ส้มด้วยนะคะ กล้วยน้ำว้าเนี่ยขาดไม่ได้เลยและก็สาลี่ แก้วมังกร มันเบอรี่ และก็เนื้อมะพร้าวนะคะ น้องชอบกินมาก กับมะละกอ และผลไม้อัดเม็ดก็ให้น้องได้นะคะทุกคน กับพวกปลาเส้นและชีส น้องก็ชอบมากเลยนะคะ ดูซิน้องกินอย่างอร็ดอร่อยเลย สี่ ข้อระวังแนะนำอย่างยิ่ง สำหรับแอดนะ แอดเคยเสียใจมาแล้วครั้งหนึ่ง เพราะว่าคอกแรกนะคะ น้องตุย แอดก็เลยคิดว่าคอกที่สองเนี่ยจะต้องพาน้องชูก้าออกไปอยู่อีกกรงนะคะ จะได้ดูแลทั้งแม่ทั้งลูกให้ปลอดภัยกับอีกอย่างนะคะที่ควรระวังสำหรับการล้วงชูก้านั้น ถ้าแม่น้องเนี่ยไม่เป็นมิตรเลย หรือไม่เชื่อง หรือแม้จะจับตัวเนี่ยกลับเข้าใกล้ไม่ได้เลยนั้น กรณีนี้นะคะ ห้ามเข้าไปยุ่งกับแม่น้องเด็ดขาดทุกกรณี แต่ถ้าเจอแบบนี้แล้วนั้น ก็ปล่อยให้แม่เขาเนี่ยเลี้ยงไปเองเลยค่ะทุกคน ห้า ล้วงลูกชูก้า สำหรับแอดแล้วก็เพื่อช่วยแม่น้องเลี้ยงนะคะ เนี่ยค่ะทุกคน เด็กๆเนี่ยเริ่มมีขนขาวๆขึ้นแล้วนะแต่ตาน้องเนี่ยยังไม่ลืมเลย น่ารักน่าเอ็นดูจริงๆ ครั้งนี้แอดได้พาออกมาแล้วนะ โดยวิธีเดิมๆเลย หลอกล่อด้วยขนมสุดโปรด และเจ้าแม่น้องวินนี่เนี่ยก็เชื่องในระดับหนึ่งด้วยนะ แม้ว่าจะไม่เชื่องมากก็ตาม และซึ่งด้วยช่วงเวลานี้แหละ ซึ่งแม่น้องชูก้านะคะ ก็จะมีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้น แอดนะก็ได้พาเด็กๆออกมาครั้งนี้ ได้ทำความสะอาดกรงด้วยนะ จะได้สะอาดขึ้นหน่อย ทุกคนดูเจ้าแสบสองตัวนี้สิทำไมน่ารักตะมุตะมิอย่างนี้นะ หก ดูแลลูกชูก้าตัวน้อย ขั้นตอนการดูแลก็แสนจะง่าย เพียงเรานะคะแค่เบามือ แอร์ได้พาน้องๆมาทำความสะอาดเล็กน้อยแล้วนะ ได้ใช้สำลีชุบน้ำสะอาด เช็ดน้องๆ พอเช็ดแล้วนะคะ สำลีคือเหลืองมากเลยอะทุกคน กับลองให้น้องเนี่ยได้ลิ้มชิมรสสัมผัสของนมชูก้า เห็นแบบนี้นะคะ ช่วงแรกๆคือน้องไม่ยอมกินเลยค่ะทุกคน ส่ายหน้าอย่างเดียว แอนนะใช้เทคนิคแตะๆให้ชิมเฉยๆก็พอ ในช่วงแรกๆนะคะแต่พอน้องเริ่มโตขึ้น น้องก็จะชินเอง ดูท่าแล้วเด็กๆเนี่ยคงติดนมชูก้ามากๆเลย ซึ่งหลอดเนี้ยที่ใช้ป้อนนมชูก้านะคะ ซึ่งเขาเรียกว่า dropper นะคะทุกคน แถมใช้ง่ายกำหนดทิศทางได้ดีเลยทีเดียว และทางนี้นะคะ แอดก็ให้น้องเนี่ยเคยชินอยู่ในตะกร้านะ กับผ้านุ่มๆสักก่อน เจ็ด ช่วงชูก้าเริ่มลืมตา ช่วงนี้คือประทับใจแอดมาก เฝ้ารอคอยน้องลืมตาเองเลยนะคะ รู้สึกว่าไม่กี่วันเองนะคะทุกคน ดูสิน้องน่ารักมาก ซึ่งจะบอกว่าหลังจากที่พาเด็กๆออกมาจากแม่น้องนะ ก็จะมีการร้องเรียกแม่ของน้องบ้างนะคะ แต่แอดอะเป็นคนใจอ่อนซะด้วย ทุกๆเย็นเลยต้องพากลับไปหาแม่น้องชูก้านะคะแม่น้องชูก้าก็ชินซะด้วย ได้ขนมบ่อยจากแอด เหมือนให้เด็กๆนะคะ ไปโรงเรียนตอนเช้า และกลับบ้านไปส่งผู้ปกครองตอนเย็น น่ารักจริงๆเลยนะคะ ครอบครัวนี้ ดูสิความน่ารักความขี้อ้อนของเจ้าเด็กๆชูก้า น้องน่ารักจริงๆเลยนะคะ เจ้าสองแฝดตัวน้อยนี้ โตขึ้นมาไวๆนะ แอดพร้อมเปย์เต็มที่ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ แอร์บอกเลยนะว่าเด็กๆชูก้าเจ้าสองแฝดคือน่ารักเกิน จะมีความขี้อ้อนสุดแสนจะซนแค่ไหน ก็ต้องมาติดตามกันนะคะ และถ้าทุกคนเนี่ยสงสัยเรื่องไหนเกี่ยวกับชูก้าหรือนกแก้วนะคะ ก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลย แอร์นะจะลองหาคำตอบมาให้ทุกคนนะคะ และทั้งนี้ถ้าแอร์พูดผิดประการใด หรือออกเสียงผิดไปก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่คลิปนี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องเพปิต้าแฟรี่ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย